สุขีมั่นเสมอมันเครือเก่า เป็นจั่งใดน้อหมู่เจ้าสบายบ้างผู้สุคน สวัสดีครับพี่น้องที่รับชมผ่านทางช่องหมอลำ Never Die วัฒนธรรมที่บ่มีวันตายของพี่น้องอีสานบ้านเฮาครับ หลังจากปิดฤดูกาลของหมอลำหลายๆคณะของอีสานบ้านเฮาครับ ก็ถือเป็นช่วงพักผ่อน รวมไปถึงช่วงของการเตรียมงานสำหรับฤดูกาลถัดไปของแต่ละคณะ ก็สิมีการเตรียมความพร้อมการรับสมัคร ตลอดจนการฝึกซ้อมครับ เพื่อให้การแสดงด้านหน้าเวทีของฤดูกาลที่สิมาถึงในช่วงของเดือนตุลาคมที่สิฮอดนี้นะครับ ออกมาสมเกียรติ สมหน้าตา สมราคาค่าจ้างของเจ้าการเจ้างาน ของเจ้าภาพที่ว่าจ้างหมอลำแต่ละคณะ อีกสิ่งหนึ่งที่สิปฏิเสธบ่ได้ครับ หลังจากที่หมอลำพากันปิดฤดูกาลแล้ว นั่นก็คือการโยกย้าย หรือว่าการโบกมืออำลาสังกัดเดิมครับ ของศิลปิน รวมไปถึงบุคลากรภายในวงพร้อม เช่นเดียวกับพระเอกนุกเกอร์กฤษกรครับ พระเอกหนุ่มหมอลำดีกรีวิทยาศาสตร์เคมี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ที่มีความสนใจและก็ตัดสินใจครับ ก้าวเข้าสู่วงการหมอร้องหมอลำเฮา โดยสังกัดคณะแรกนี่สิเป็นคณะรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ครับ ก่อนที่สิเข้ามาสังกัดกับบ้านตองห้า คณะเสียงอีสานคุณแม่นกน้อยอุไรพร ในปี 2564 และก็อยู่ยาวมาจนฮอด 2565 ครับ โดยพระเอกนุกเกอร์กฤษกรครับ ได้เปิดตัวเป็นทางการกับคณะเสียงอีสาน เปิดตัวในไลฟ์กลุ่มปิดครับ 8.8 ไลฟ์ฟอร์มโฮมคณะเสียงอีสาน ซึ่งนอกจากสิเป็นไลฟ์แรกของพระเอกนุกเกอร์กฤษกร พระเอกประจำทีมงานคณะเสียงอีสานแล้วนะครับ ก็ยังถือเป็นไลฟ์ปฐมบทเนาะ เปิดม่านทำการแสดงนะครับ ผ่านระบบออนไลน์ กลุ่มปิด Facebook ของคณะเสียงอีสานนำพร้อม พระเอกนุกเกอร์ครับ ก็ได้มีการถ่ายทอดฝีไม้ลายมือเนาะ การแสดงความสามารถเทิงเวที เทิงการฮ้อง การลำ ตลอดจนศิลปศาสตร์ครับ ความเป็นหมอร้องหมอลำบนเวทีเสียงอีสานให้กับแฟนตัวยง ตลอดจนแฟนผู้รับชมติดตามผลงานของคณะเสียงอีสานนำพร้อม โดยพระเอกนุกเกอร์กฤษกรครับ ก็ได้ร่วมแสดงละครเวทีนะครับ ชื่อว่าอุสาบารส The Musical ว่าซั่นนะครับ เป็นละครเวทีเกี่ยวกับตำนานนะครับ แล้วก็ประวัติศาสตร์ของจังหวัดอุดรธานีนะครับ จังหวัดที่ตั้งของคณะเสียงอีสาน ซึ่งพระเอกนุกเกอร์ครับ ก็รับบทเป็นท้าวบารสนะครับ เป็นตัวพระเลย คู่กับนางเอกสาวประจำทีมงานเสียงอีสานครับ น้องแป้งณัฐธิดาพรนะครับ รับบทเป็นนางอุสา ซึ่งผลตอบรับครับ และก็ผลงานหลังจากการถ่ายทอดออกไปแล้วก็ถือว่าเกินความคาดหมายครับ ฟีดแบ็กกลับมาบ่ว่าสิเป็นทาง Facebook กลุ่มรีวิว หรือแม้แต่ กลุ่มรับชมหน้างานเองนะครับ ที่เขาไปชมในบ้านพักก็ถือว่าเกินความคาดหมายครับบ่ว่าสิเป็นในเรื่องของศิลปศาสตร์บ่ว่าสิเป็นในเรื่องขององค์ประกอบต่างๆของการแสดง ถือว่าเฮ็ดให้เห็นถึงความสามารถของศิลปินนะครับบ่ว่าสิเป็นตัวน้องแป้งหรือว่าตัวพระเอกนุกเกอร์เนี่ยได้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ จากกรกฎาคม 2564 ที่พระเอกนุกเกอร์เข้ามาสังกัดบ้านตองหา มาจนฮอดซุมื้อนี้เนาะเดือนสิงหาคมแล้ว 2565 ก็เป็นเวลากว่าปีกว่าพี่น้อง ปีหนึ่งกันละกันนะครับ ที่พระเอกนุกเกอร์นี่ได้เข้ามาสังกัดและก็ทำการแสดงบนเวทีเสียงอีสานเนาะบ่ว่าสิเป็นรูปแบบกลุ่มปิดออนไลน์ Facebook บนมินิคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตเต็มรูปแบบเนาะจะล้ำเรื่องต่อก่อนสอดแจ้ง หรือว่าสิเป็นงานรับเชิญงานอีเวนต์ต่างๆ ของคณะเสียงอีสานน้ำพร้อม แต่ว่าล่าสุดครับวังวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับพระเอกนุกเกอร์กฤษกรนี่ก็ได้มีการเคลื่อนไหวผ่าน Facebook และก็ YouTube ของพระเอกนุกเกอร์กฤษกรเองนะครับ โดยมีใจความตอนหนึ่งครับว่า พระเอกนุกเกอร์นี่ได้ไปกราบลาคุณแม่นกน้อยอุไรพรแล้วว่าซั่นนะครับ หลังจากที่ตัดสินใจครับว่าสิได้ลงจากคณะเสียงอีสานก็ได้เข้าไปกราบลาคุณแม่นกน้อยอุไรพรซึ่งคุณแม่ครับก็ยินดีที่ลูกสิได้ไปเติบโตเนาะไปพัฒนาฝีมือของเจ้าของนุกเกอร์เองเนี่ยก็ได้เล่าความประทับใจนะครับพร้อมกับให้เหตุผลว่าอาจสิเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยโตของพระเอกนุกเกอร์เองครับมักในเรื่องการร้องการล่ำเนี่ยมาตั้งแต่สมัยเรียน เพราะว่าพระเอกนุกเกอร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นนักร้องมืออาชีพมาก่อนนะครับร้องเป็นนักร้องกลางคืนน้ำนักร้องประจำวงนักร้องประจำร้านอาหารจังซี่นะครับก็เลยเฮ็ดให้พระเอกนุกเกอร์เนี่ยชอบในการร้องเป็นพิเศษพอมาในช่วงยุคโควิดครับมีโอกาสได้รับเชิญ มีโอกาสได้ขึ้นคอนเสิร์ตต่างๆ รวมถึงล่าสุดครับพระเอกนุกเกอร์ก็ได้เข้าไปร่วมแสดงเนาะในวงศรีวิชัยโชว์นะครับของเอกชัยศรีวิชัยก็ได้มีการ on tour ไปในจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ก็ถือเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่และก็เป็นประสบการณ์ที่พระเอกนุกเกอร์เองก็เล่าด้วยความประทับใจนะครับ ซึ่งพระเอกนุกเกอร์เองก็บอกว่านอกจากงานคอนเสิร์ตงานอีเวนต์ต่างๆ แล้ว ล่าสุดครับก็จะมีเรื่องของภาพยนตร์เข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งพระเอกนุกเกอร์ก็อยากพัฒนาฝีมือ รวมไปถึงการพัฒนาศักยภาพของเจ้าของในด้านอื่นๆพร้อมนะครับ เพราะว่าการเตรียมตัวเป็นศิลปินหรือว่าการก้าวเข้ามาในสู่วงการบันเทิงเนาะ วงการหมอลำบ้านเฮาก็ส่ำวงการบันเทิงด้านหนึ่งกันละกัน ฉะนั้นพระเอกนุกเกอร์เองก็อยากหาประสบการณ์เก็บเกี่ยวประสบการณ์เก็บเกี่ยวชั่วโมงบินนะครับให้ได้หลากหลายด้านมากขึ้นครับ จังใดก็ลองไปฟังจากปากของพระเอกนุกเกอร์อีกจักเทื่อหนึ่งกันละกันครับพี่น้อง
วันนี้วันที่ 1 สิงหาคม ปี 2565 ผมตอบพี่น้องว่า ตอนเนี่ยนุกเกอร์กฤษกร ได้ไปล่าลงกับแม่นกน้อยอย่างเป็นทางการแล้วครับ สาเหตุที่ผมไปลาลงกับแม่นกน้อย หรือว่าตอนนี้ผมได้ไปออกจากเสียงอีสานแล้วนะครับก็เพราะว่ามีหลาย ๆ อย่างพี่น้องมีหลายปัจจัยครับ ปัจจัยแรกคือผมก็อยากที่จะ ไปหาประสบการณ์ใหม่ๆเข้ากับตัวเจ้าของ และก็อยากที่จะไปเปิดหูเปิดตา เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ อยากพัฒนาเจ้าของให้เก่งขึ้นนะครับพี่น้อง แล้วอีกอย่างหนึ่งคือผมได้รับโอกาสได้รับความอุปการะจากตาเอกชัยศรีวิชัยนะครับ ที่ เปิดโอกาสให้กับผม นะครับได้มาร่วมสร้างสรรค์ผลงานกับศรีวิชัยโชว์ซึ่ง ผมอยากจะบอกพี่น้องทุกคนว่าผมได้โอกาสได้ความอุปการะในส่วนของผลงานเพลงต่างๆ ที่ผมจะมีซิงเกิลออกมา และก็สิได้เล่นภาพยนตร์ ได้มีผลงานอีกทางด้านหนึ่ง ซึ่งมันก็เฮ็ดให้ผมได้ชั่งใจว่าผมจะ ไปในทางที่จะเป็นนักร้องอิสระหรือเป็นนักร้องศิลปินเดี่ยว หรือว่าผมจะอยู่กับหมอลำต่อนะครับพี่น้อง อันนี้คือผมก็เลยคิดชั่งใจนะครับ ในส่วนนี้ ก็เลยเป็นสิ่งที่ประกอบให้ผม ในการที่จะตัดสินใจออกจากเสียงอีสานนะครับพี่น้อง ผมอยากจะบอกพี่น้องทุกคนว่าวงการบันเทิงวงการหมอลำเฮามันแคบครับพี่น้อง ผมออกจากแม่นกน้อย ผมออกจากเฮียน้อยมา เวลาผมไปขึ้นวงอื่น หรือว่าเวลาผมไป พ้อ มีงานรวมกันกับหมอลำหลายๆวง ผมไปต้องไปพ้อแม่นกน้อยไปพ้อเฮียน้อยคือเก่า นี่คือพระคุณ ไปไสผมก็บ่เคยลืมครับพี่น้อง เพราะว่าผมสิอยู่บ่อนอื่นพระคุณก็ติดตัวผมอยู่ตลอด และอยู่ในใจผมตลอด ผมต้องกลับไปมาหาสู่ เหมือนกับที่ผมออกมาจากรัตนศิลป์ ให้พี่น้องคิดเบิ่งแบบนี้นะครับ ออกมาจากรัตนศิลป์แล้ว ผมต้องกลับไปกราบไหว้ ครูบาอาจารย์คือเก่า นี่คือสิ่งที่สำคัญครับพี่น้องเฮาบ่ได้ลืมบุญคุณของเพิ่น เพิ่นก็ยังอุปการะ เห็นเฮาเป็นลูกเป็นหลาน เป็นลูกศิษย์คนหนึ่งคือเก่าครับพี่น้อง ผมคิดเสมอว่าเฮาออกมาจากครูบรมครูคนใด ถ้าเราออกไปแล้วเฮาได้ดี บรมครูครูบาอาจารย์ เพิ่นเห็นดีเห็นชอบนำเฮา ส่งให้ลูกหลานได้พัฒนาขึ้นได้เก่งขึ้นครูบาอาจารย์ดีใจนำผมเชื่อแบบนั้นครับ ผมเชื่อแบบนั้นตลอด แม่นกน้อย ที่ผมจะออกมา รัตนศิลป์ แม่ผ้าพี่ย่าพี่เจี๊ยบพี่หนึ่งสุรชาติ ผมออกมาไปเลยลูก ถ้าลูกไปแล้ว ลูกจะได้ดี ไปเลยลูก ถ้าลูกได้แล้ว ลูกจะดังขึ้น ไปเลยลูก ลูกจะพัฒนาเจ้าของขึ้น แม่นกน้อยเว้าแบบนี้ ครูบาอาจารย์ทางรัตนศิลป์เว้าแบบนี้เป็นความเดียวกันเบิดเลย ผมดีใจแฮงดีใจอีหลีพี่น้อง จั่งใดผมก็สิกลับมา ตอบแทนบุญคุณเพิ่นมาขึ้นวงมาซอยงานกัน คือเก่าบ่หนีจากกันดอกพี่น้อง ฝากพี่น้องติดตามให้กำลังใจนุกเกอร์กฤษกรคนนี้ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องอีกจักคนหนึ่งในเด้อพี่น้องฝากศิลปินบ้านนอกคนนี้ที่บ่ทันได้เก่งนะครับพี่น้อง ฝากพี่น้องติดตามทางเพจ Facebook นุกเกอร์กฤษกร ฝากพี่น้องติดตามทาง Instagram นุกเกอร์กฤษกร ฝากพี่น้องติดตามทาง TikTok และก็ YouTube ช่อง YouTube นุกเกอร์กฤษกร